สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ กันดาจะพามากินนี่เลยค่ะ ต้มผักกาดขาวค่ะ ต้มผักกาดขาวนี่แล้วก็ใส่กับเห็ดเข็มทองนะคะ วันนี้เราจะมาตามรอยเพื่อนนะคะ ตามรอยเพื่อนเนาะเพื่อนบอกว่า ครึ่งเดือนนะคะสิบเจ็ดวันผ่านไปนางลดไปห้ากิโลนะทุกคน กันดาก็จะกินแบบนี้บ้างนะคะเนาะ เราจะได้ผอมๆนะ กิน กินแค่นี้นะคะทุกคนกินแค่นี้เนาะ มื้อเย็นนะเสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศหนึ่งลูกนะ ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะลองทำดูเนาะ ทุกคนไปกินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ คลิปนี้เราก็จะมากินต้มผักกาดขาวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวขาดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ หัวขาดหัวขาด ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ วันนี้เราจะตามรอยนะคะตามรอยเพื่อนนะทุกคน คือแบบว่าเพื่อนลองแล้วทดลองแล้วก็คือนางบอกว่า ใช้เวลาแค่สิบเจ็ดวันนะลดไปห้ากิโลค่ะทุกคน ก็ดูสิเราอวบอ้วนขนาดนี้นะดูมีพุงนะคะมีพุง มีพุงแบบนี้นะทุกคนก็คือต้องลดต้องลด ก็เห็นเพื่อนทำแล้วได้ผลนะเดี๋ยวเราทำบ้างนะคะนี่ วันนี้กันดามื้อนี้นะคะเป็นมื้อเย็นเนาะกันดาก็จะกินแค่นี้ค่ะผักต้ม กินผักต้ม ก็แบบเรายังใหม่อยู่เนาะยังไม่ชินก็ขอแบบเติมเกลือนิดนึงค่ะเติมเกลือไปนิดนึงเนาะ อืม อืมอร่อยเหมือนกัน เขาจะมีความหวานนะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือผักของเรา นี่นะคะ อืม มันมีความหวานของผักแล้วก็มีความหวานของเห็ดด้วยนะทุกคน ก็คือเรากินก็ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวไปเนาะ อืม ก็คือว่ามื้อเย็นนะเขาบอกว่าเพื่อนบอกว่าให้กินไม่เกินหกโมงเย็นนะทุกคน เราก็จะ แรกๆก็อาจจะหิวนิดนึงเนาะ มันก็อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ ไม่ปรุงไม่ได้ใส่น้ำจิ้มไม่ได้ใส่อะไรนะ มันก็อร่อยอยู่นะคะ อือหือ ยิ่งเห็ดนะอือหือแบบนี้อะ คนอ้วนอะเนาะ กินอะไรก็อร่อยนะคะ ผักต้มไม่ปรุงก็ยังอร่อยเลย ทุกคน แล้วน้ำกินได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตซดน้ำนะทุกคน อืม อร่อย อร่อย ลองทำกินดูนะคะ ก็คือเราไม่มีงบประมาณที่จะไปซื้ออะไรหรืออะไรแบบเนี้ย กินแบบนี้แหละเนาะ มื้อเช้านะคะ เพื่อนบอกว่า มื้อเช้าให้กินกาแฟดำกับไข่ต้มเนาะ กานดาก็ตอนแรกกินไม่ได้นะทุกคน ตอนแรกกินไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ปกติแล้วกินกาแฟ สำเร็จรูปนะคะ ทีนวัน พอให้มากินกาแฟดำแล้วคือแบบ มันขมมันเปรี้ยวอะค่ะ แต่ตอนนี้ก็ลองทำมา ได้ระยะหนึ่งเนาะ ทำไมกล้องไม่ตรงเนี่ย อืม โอเค กล้องไม่โอเคเลยนะทุกคน กล้องเอียงนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ทำมาระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบ พุงมันเริ่มเหี่ยวค่ะทุกคน พุงเริ่มเหี่ยวนะ แล้วตอนทุกวันนี้นะ คือแบบจะกินข้าวแค่วันละหนึ่งมื้อเนาะ ตอนเที่ยงค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำดูว่า จะลดได้จริงเหมือนที่เพื่อนบอกหรือเปล่าเนาะ อร่อยอ่ะ อร่อย ทุกคนลองทำกินดูนะ เมนูเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย จะหมดแล้ว อืม ได้ยินเสียงเคี้ยวไหม ก็คือ แบบ ซื้อไมโครโฟนมานะ แต่ใช้ไม่เป็นทุกคน เสียบทีไร ก็ไม่ดังสักทีนะคะ ไม่รู้เขาต้องทำไงนะ ใครรู้บ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปไว้หน่อยนะคะ เนี่ยทุกคนมากินผักต้มกันค่ะ เขาจะกินมะเขือเทศด้วยนะ กัดกินเลย อือหือ เขาก็จะเปรี้ยวๆหวานๆนะทุกคน อืม น้ำหยด อืม อันนี้มื้อเย็นนะคะ ที่กันดากินเนาะ ก็อร่อยอยู่นะ มามาทุกคน เนี่ย เดี๋ยวรอดูการเปลี่ยนแปลงนะคะว่า จะเป็นยังไงเนาะจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า กินแบบนี้แล้ว อิ่มไหมแล้วก็ น้ำหนักลดจริงหรือเปล่านะคะ อืม อันนี้ก็คือทำตามเพื่อนนะ ตามรอยเพื่อนค่ะ ต้องขอขอบคุณ ทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะคะ งั้นวันนี้เรากินแค่ถ้วยนี้ถ้วยเดียว อืมค่ะ นี่ถ้วยนี้นะคะ อืม ซดน้ำด้วย ไม่รู้แหละว่าเขากินกันยังไงเนาะ แต่เราจะลองกินแบบนี้เนาะ แล้วก็กินแบบว่าแบบที่จนๆของเรานี่แหละ อืม จะหมดแล้วเพื่อนๆ อร่อย ก็อร่อยเหมือนกันนะ ได้อยู่ได้อยู่นะคะ หมดแล้วค่ะ กินหมดเลยนะ แล้วก็กินผักต้ม ผักกาดขาวต้มไปหนึ่งถ้วย แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ด ใส่เห็ดเข็มทองไปนิดนึง กับมะเขือเทศหนึ่งลูกค่ะวันนี้เนาะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง นะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน